สวัสดีครับนักเรียนนะครับ คุณครูมาตามงานแล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องของงานวันนี้กันทั้งป ห้า และป หก นะครับ วันนี้เรามีสองส่วนใช่ไหมครับ ส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของการที่คุณครูสั่งงานไปว่า อย่าลืมนะ วันนี้คุณครูทำอุปกรณ์ให้นักเรียนกลับบ้านไปแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์จากการทดลองอันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องกลับไปแล้วไปทำการทดลองนะครับ ร่วมกับครอบครัวของนักเรียนนะครับ กับคุณพี่ก็ได้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้กับป้าน้าอาอะไรก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีใครจริงๆนักเรียนทำคนเดียวก็ได้นะครับ ตามการทดลองนี้เขียนการบันทึกมาตามที่สังเกตได้ นี่คืองานที่หนึ่งนะครับ ส่วนงานที่สองนะครับเป็นงานที่จริงๆแล้วคุณครูต้องการจะเช็คอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยก็คือคุณครูต้องการที่จะได้ประวัติข้อมูลของนักเรียน จึงต้องการใบประวัติใบนี้นะครับ ในส่วนที่สองจริงๆแล้วคุณครูต้องการเช็คระดับความสามารถนะครับสำหรับคนที่ทำได้นะในเรื่องของทางด้านเทคโนโลยี เพราะว่าไฟล์ที่คุณครูให้ดาวน์โหลดลงไปเพื่อแก้ไขนั้น นักเรียนจะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ไปทำงานในคอมพิวเตอร์นั้นเป็นไฟล์ .doc หรือไฟล์ Word นั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนแก้ไข เมื่อนักเรียนกรอกข้อมูลทางด้านข้อมูลส่วนตัวนักเรียนเสร็จแล้ว เอารูปดิจิตอลวางไว้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็แปลงไฟล์กลับมาเป็น .pdf นะครับ และหลังจากนั้นส่ง .pdf มาใน อีเมลอันนี้ของคุณครูนะครับ เฉพาะป ห้านะครับ ซึ่งมีนักเรียนเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นคุณครูขอเป็นส่งมาในอีเมลนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นป หก ก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเลยสำหรับป ห้า ถ้าใครส่งในอีเมลไม่ได้จริงๆ ก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนี้ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่สามารถทำงานเหล่านี้ได้เลย ไม่เป็นไรนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาเอกสารที่เป็น paper ข้อมูลการบันทึกแบบเขียนลายมือที่ครู แล้วก็เอามาทำและส่งครู เพื่อครูได้เก็บรวบรวมเป็นข้อมูล และเดี๋ยวครูไปแปลงไฟล์เป็นดิจิตอลเองนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจกันนะครับในหลาย ๆ คนจะโอ้โหตายแล้ววันนี้งานที่ให้ไปจะทำได้ไหมเนี่ย ไหนจะการบ้านที่จะต้องไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การทดลองเรื่องจะดูดหรือจะเป่าดี ไหนจะเรื่องการเขียนข้อมูลที่จะต้องแปลงไฟล์ซับซ้อน ซึ่งบางคนไม่สะดวก แต่ถ้าใครที่สะดวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนก็เพียงแค่นำเอาไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมาจากไลน์ของคุณครูนะครับ แต่เลือกเป็นไฟล์ที่เป็น .doc นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ Word นั่นเอง เอาไปจัดการพิมพ์ข้อมูลใส่ให้ครู เอารูปวางไว้ครูนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย จากนั้นส่งมาให้คุณครูในอีเมลของคุณครู แต่ขอเป็นไฟล์ .pdf หรือ Acrobat พี ดี เอฟ เท่านั้นเองนะครับอ่าก็คิดว่าถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆยังไงก็ไม่ต้องกังวลนะครับ พรุ่งนี้ก็มารับเอาเอกสารกระดาษของครูแล้วไปกรอกก็ได้เช่นเดียวกันนะหวังว่างานแรกๆของเรานะครับ จะได้พัฒนาแล้วก็มีความรับผิดชอบ นะเรามาเรียนรู้ร่วมกันครับในยุคปัจจุบันนี้การเรียนเฉพาะแค่วิชาการคงไม่พอเราคงจะต้องได้ในเรื่องของส่วนเทคโนโลยีที่นำไปปรับใช้ไม่ใช่เฉพาะเวลาเรียนแต่ในชีวิตประจำวันด้วยอันนี้ก็ฝากนักเรียนทุกๆคนด้วยเนาะหลายๆคนอาจจะหนักใจไปนิดนึงนะครับคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะไม่เข้าใจวิธีการทำงานในวันนี้ก็ขอชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบใจนะครับขอบใจนักเรียนทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอวันนี้นะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ